สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเช่นเคยนะคะสำหรับการจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ยางพารางวดที่สามของน้ำยางสดนั่นเองค่ะสำหรับในงวดที่สามนี้นะคะ น้ำยางสดได้รับเงินชดเชยส่วนต่างสูงที่สุดนะคะ ก็คือราคาประกันรายได้นะคะน้ำยางสดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ส่วนราคากลางอ้างอิงอยู่ที่ สี่สิบแปดบาท เจ็ดสิบแปด สตางค์ ส่วนต่างที่ได้นะคะก็คือ แปดบาท ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะสำหรับน้ำยางสด วันนี้นะคะเราจะมาแจ้งให้ทราบว่า น้ำยางสดถ้าใครเป็นเจ้าของสวนจะได้รับเงินเท่าไหร่ และก็เป็นคนกรีดยางนะคะสำหรับการทำน้ำยางสดจะได้รับเงินเท่าไหร่กันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้มีตารางมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่าแต่ละไร่มีจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็แบ่งเจ้าของสวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนกรีดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่าไหร่กันบ้างนะคะซึ่งการประกันรายได้นะคะก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่นะคะสำหรับ ยางพารานั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นเงินชดเชยนะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งวดที่สามนั่นเองนะคะสำหรับน้ำยางสดค่ะจำนวนไร่ก็ดูตามตารางเลยนะคะ หนึ่งไร่ก็จะได้เงินชดเชย หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสี่ศูนย์ นะคะ ส่วนเจ้าของสวนแบ่งออกมาแล้วจะได้ เก้าสิบแปดบาท หกสิบสี่ สตางค์ คนกรีด หกสิบห้าบาท เจ็ดสิบหก สตางค์ ใครมีจำนวนกี่ไร่ก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะ